ภาพล่าสุดโป๊ป ธนวรรธน์พร้อมเผยเหตุแท้จริงไม่ค่อยออกสื่อ ไม่ค่อยได้เห็นออกสื่อหรือออกงานอีเวนต์เท่าไรนักสำหรับพระเอกหนุ่มโป๊ป ธนวรรธน์ที่ล่าสุดวันนี้ ห้า ตุลาคม ได้มางานบวงสรวงละครพรหมลิขิต และได้สัมภาษณ์กับสื่อว่าไม่ได้หายไปไหน อยู่บ้านทำงานอดิเรกของเราไปเรื่อยๆ ใช้ชีวิตปกติ หลังจากละครเรื่องพรหมลิขิตปิดกล้อง เราก็อยู่บ้าน ไปเที่ยวอยู่กับครอบครัว ออกกำลังกาย ตีกอล์ฟ อยู่แบบสงบสงบ ถือว่าเราได้พักผ่อน หลังจากที่ถ่ายละครอย่างหนัก ตั้งแต่ทำงานมา เรื่องนี้หนักสุด ตัวละครเยอะ ทำงานยาก ถ่ายหลายเทค เราเล่นเป็นสามตัว คือพี่หมื่น และเล่นเป็นลูกแฝด พ่อฤทธิ์กับพ่อเรื่อง เรียกว่าเป็นพระเอกดังขวัญใจแฟนๆชาวไทยสำหรับพี่หมื่นโป๊ป หรือโป๊ป ธนวรรธน์ ซึ่งปีนี้ถือเป็นปีทองที่ภาพยนตร์และละครได้ออนแอร์ รวมถึงช่วงนี้นางเอกคู่ขวัญอย่างเบลล่ารานี ก็โสดแถมสวยขึ้นทุกวัน ทำให้แฟนๆแห่ลุ้นว่าจะเป็นไปได้ไหม ที่โป๊ปและเบลล่าจะกลายเป็นคู่จริง ล่าสุดโป๊ปก็เคลียร์ชัดถึงสถานะเบลล่า พร้อมเปิดใจว่ายังไม่ได้อยากแต่งงาน และไม่อยากมีลูก โดยหนุ่มโป๊ป ธนวรรธน์ได้ให้เหตุผลถึงเรื่องราวดังกล่าวว่า ผมไม่อยากแต่งงานนะ อยากอยู่เป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆมากกว่า ถ้าเจอคนนั้นน่ะ แต่นี่คือความคิดตอนนี้ อนาคตอาจจะแต่งก็ได้ หรืออาจจะอยู่คนเดียวแบบนี้ไปจนแก่ก็ได้ ต่อให้แต่งก็ไม่อยากมีลูก ผมคิดว่าการมีลูกไม่ใช่สิ่งที่มีความสุขที่สุดในชีวิต เราอาจจะมีห่วงเยอะ จะเป็นทุกข์เพราะห่วงเขา งานนี้ดับฝันแฟนๆกันเลยทีเดียว แต่ก็ยังถือว่ามีความหวังอยู่บ้าง เพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้ วันหนึ่งความคิดของโป๊ป ธนวรรธน์อาจจะเปลี่ยนไปเปิดใจให้สาวๆได้เข้ามาในชีวิตอย่างไร ก็รุ้นต่อไปจ้า